ฉันได้แต่สงสัยถึงความหมายในชีวิตของฉันที่เหมือนบางอย่างมันขาดหายเราไม่รู้
เจอครั้งแรกตอนอีเวนต์งานเสื้อผ้างานหนึ่งครับ เขาก็เป็นคนที่แบบว่า ถ้าแบบ <laughs> ไม่ได้อยากทักกับใครก็จะไม่ทักอ่ะ ก็จะแบบเหมือนจะทักกับคนที่สนิทจริงๆหรือว่าคนที่อยากคุยด้วยซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้จักกันเลยแต่เขาก็แบบ มาทักเราคนเดียว เพราะว่าทั้งงานก็มีอยู่แค่สองคน <laughs> ก็เลยสัมผัสได้ถึงความจริงใจครับ
ต้องคุยกัน ตอนเจอกันครั้งแรกก็คุณสกายเขาก็เป็นเหมือนซูเปอร์สตาร์ in Thailand อยู่แล้วครับ แล้วเราก็มาด้วยเป็นน้องใหม่ในวงการบันเทิงครับ เราก็เลยทำการพูดคุยเพราะว่าเรารู้ว่าเขาน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อเราได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็ดูไม่มีพิษมีภัยอะไร ก็เลยเข้าไปพูดคุยแล้วก็รู้สึกว่าคุยกับสกายแล้วเขาก็ให้ความรู้แล้วก็พูดคุยกันที่แบบดีอะครับ แบบให้ความรู้ต่อกันและกัน
โอ้ก็ หลายอย่างเลยครับแบบไม่คิดว่าจะเป็นคน กินเก่ง แล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนที่พูดเยอะ เพราะแบบ เจอแบบด้วยรูปลักษณ์ภายนอกเขาจะแบบดูเป็นคนนิ่งๆขรึมๆแต่ว่าพอสนิทจริงๆแล้วก็คือพูดแบบน้ำไหลไฟดับอ่ะ เออ